วัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม ต้มยำกุ้งไบรท์อีกแล้วนะครับแล้วผมก็มาแจกรหัสอันนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับดู ดู skin เทลฮะ ไปดูฮีโร่กันครับว่ามีกี่ฮีโร่ นี่ก็ห่างหายกันไปประมาณ5 วันได้ครับ ไม่ได้ทำคลิปครับ ขี้เกียจลง คนดูไม่ค่อยเยอะเลย คนดูไม่มีเนี่ยครับ คนกดไลค์ก็ไม่มีละ ไม่มีกำลังใจทำคลิปแล้วครับ ฮีโร่63ฮีโร่ครับ120 skin นะครับ มูลาดก็มีประมาณนี้ บัตเตอร์ไฟก็มี ดูเองเลยครับ นี่ครับ ดูครับดู รหัสอยู่ใต้คำอธิบายครับ อันนี้ก็เป็นรหัส แรอันหนึ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กดไลค์กดติดตามผมไว้ ถ้าถึง200 วิวจะมาแจกอีกนะ แล้วก็ ขอ5ไลค์200 วิว5ไลค์นะครับ นะ200 วิว ไม่เอา5ไลค์นะขอ50ไลค์ กับ200 วิวนะ เดี๋ยวจะแจกอีกขอบคุณครับ